เฮ้ยมึงเอาใครดีวะ รองอธิการมอเราไง
อืมอ่ะคนนี้
จะดีเหรอเปลี่ยนบิ๊กตู่ไหม มีคนเอาแล้วไง จะเอาไงส่งพฤหัสดีแล้วนะ เฮ้ยกิ๊กช่วยคิดหน่อยดิมึงส่งออปป้านั่นแหละ
ไม่ได้สอบป้ากำลังเนี่ยหาข้อมูลมาลาลายูสไฟอยู่
ฮะ
ฮะ
ฮะ อ่า มาลาเรียนมึงสีไฟ
มาลาลายูสไฟไหม
ใครวะ
เออ นางก็คนที่รับรางวัลยูเนสโกอ่ะสาขาสันติภาพอ่ะมึง
ใครอะ
นางเรียกร้องสิทธิสตรีกับการศึกษาไงมึงเคยได้ยินเหรอ
ไหนลองเล่ามาดิ
คืองี้
มาลาลา ยูซาฟไซ เกิด สิบสอง กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นเด็กนักเรียนจากเมืองมินโกลา ในเขตสวัต รัฐไคเปอร์ ปักตุนควา ประเทศปากีสถาน เธอเป็นที่รู้จักในการศึกษาและการเคลื่อนไหวเรียกร้องสิทธิสตรีของเธอในหุบเขาสวัต ซึ่งตาลิบันบังคับห้ามเด็กหญิงไม่ให้ได้รับการศึกษาในโรงเรียน ต้นปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ขณะอายุได้ สิบเอ็ด ปี มาลาลา กลายมาเป็นที่รู้จักผ่านบล็อกที่เธอเขียนให้แก่ บี บี ซี โดยรายละเอียดกล่าวถึงชีวิตของเธอภายใต้ระบอบตาลิบัน ความพยายามของตาลิบันในการเข้าควบคุมหุบเขา และมุมมองของเธอต่อการสนับสนุนการศึกษาแก่เด็กหญิง ฤดูร้อนปีต่อมามีการถ่ายทำสารคดีของนิวยอร์กไทมส์เกี่ยวกับชีวิตของเธอขณะที่กองทัพปากีสถานเข้าแทรกแซงในภูมิภาค มาลาลาเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น ให้สัมภาษณ์ในสื่อสิ่งพิมพ์และทางโทรทัศน์ และรับตำแหน่งประธานสภาเขตเด็กสวัต นับแต่นั้นเธอได้รับการเสนอชื่อชิงรางวัลสันติภาพเด็กระหว่างประเทศ โดยเดสมอนด์ ตูตู และได้รับรางวัลสันติภาพเยาวชนแห่งชาติเป็นคนแรกของปากีสถาน วันที่ เก้า ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มาลาลาถูกยิงที่ศีรษะและคอในความพยายามลอบสังหาร โดยมือปืนตาลิบัน ขณะกำลังกลับบ้าน บนรถโดยสารประจำทาง หลายวันหลังจากนั้นเธอยังหมดสติและอยู่ในภาวะวิกฤต จนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม เธอถูกส่งตัวไปยังสหราชอาณาจักร เพื่อรับการรักษาเพิ่มเติม ปี ค.ศ.
ในวันที่ สิบ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มูลนิธิโนเบลได้ประกาศให้เธอได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ร่วมกับไกลา สัตยาธี จากการต่อสู้ของเด็กเพื่อความถูกต้องของการศึกษาในเด็กทั้งหมด ถือเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลที่อายุน้อยที่สุดด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปี นอกจากนี้ มาลาลายังเพิ่งออกหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กอัตชีวประวัติชื่อ I am Malala เขียนร่วมกับคริสติน่า ลาม นักเขียนชาวอังกฤษ ซึ่งในขณะนี้นักรณรงค์การศึกษาวัย สิบแปด ปี อาศัยในเบอร์มิงแฮม อังกฤษ หลังจากที่ต้องบินเข้ามาเพื่อรับการรักษาหลังจากถูกตาลิบันทำร้าย และไม่สามารถเดินทางกลับปากีสถานได้ เพราะทั้งมาลาลาและครอบครัวถูกหมายหัวเอาชีวิต
เออแล้วมีคลิปเอ้ยคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเขาไหมล่ะ
มีมีมีเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไหนไหน
นี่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 เปิดให้ดู
ไหนไหนไหน
Thank you so much. Thank you. This award is not just for me. It is for those forgotten children who want education. It is for those frightened children who want peace. It is for those voiceless children who want change. I'm here to stand up for their rights, to raise their voice. It is not time to pity them. It is not time to pity them. It is time to take action. So it becomes the last time, the last time. So it becomes the last time that we see a child deprived of education. I'm not a lone voice. I am many. I am Malala, but I'm also Shazia. I'm Kainat. I'm Kainat Somro. I am Mozoon. I am Amina. I am those sixty-six million girls who are deprived of education. And today, I'm not raising my voice. It is the voice of those sixty-six million girls.
เออ มึงคนนี้ก็ดีว่ะ กูว่ากูเอาคนเนี้ยมึงว่าไง
เออเอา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 
แต่เราจะมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันยังไงอะ
โอ้ยง่ายมาก คนที่เขาอยากเรียนแล้วเขาไม่มีโอกาสเยอะแยะไป เราก็เอาเขาอะมาผลักดันเราไงอย่างการเรียนเนี้ยเราก็ไม่ต้องเล่นโทรศัพท์ใช่ปะ
จ้า มึงอะตัวดีเลยเล่นโทรศัพท์ในคาบอะ
กูก็เลิกแล้วเปล่าวะ
จ้า
ดีว่าก็แต่ว่านะถ่ายรูป
<laughs>